คลิปนี้นะคะจะพาไปดูวิธีการสร้างใบงานแบบเลือกตอบค่ะ แบบเลือกตอบในที่นี้นะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเลือก choice ไหนนะคะ ซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ multiple choice นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนจะพาไปแนะนำนะคะวิธีการสร้างใบงานแบบเลือกตอบค่ะ ก็คือแบบ multiple choice นั่นเองนะคะว่าถ้าเรามีตัวเลือกในใบงานของเราเราจะสามารถเก็บคะแนนผู้เรียนได้ยังไงบ้างนะคะ แบบที่ไม่ได้ใช้ Google Form ไม่ได้ใช้อ่า Microsoft Form อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะทำเป็นใบงานเพื่อผสมผสานกับรูปแบบการตอบคำถามแบบอื่นๆได้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ใน Top Worksheet ค่ะ วันนี้นะคะแนนมีใบงานตัวอย่างมานะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยค่ะ แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ ให้ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะคลิกไปที่ Create a new worksheet ค่ะ เมื่อเราเลือกมาที่ Create a new worksheet เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องไปเลือกนะคะ worksheet ของเรานะคะ ขึ้นมาใช้งานค่ะ ซึ่งวันนี้แนนก็ทำมาทำใบงานเนี่ยมาจาก Canva เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำนะคะมาใช้งานในตัว Top Worksheet ค่ะ ปกติตรงนี้จะรอไม่นานนะคะ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตนะคะ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ลอง refresh อีกทีหนึ่งอ่ะมาแล้วนะคะ เราก็เลือกไปที่ use an existing document นะคะ แล้วก็ค้นหาค่ะว่าเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะคะ นี่เลยใบงานที่จะใช้ในวันนี้นะคะอ่าใบงานที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือจะให้ทุกคนนะคะทำให้นักเรียนนับนะคะ ว่ามีสัตว์นะคะอยู่ในรูปเนี่ยกี่ตัวนะคะ โดยให้เลือกตอบ สี่ หนึ่ง สาม สอง สาม สอง หนึ่ง คือให้เด็กเลือกตอบเอานะคะ ว่าจะตอบอะไรนะคะ โอเค สิ่งแรกที่เราต้องทำ เราต้องทำช่องกรอกชื่อนามสกุลให้เด็กค่ะ วิธีการนะคะ ก็เลือกไปที่ตัว answer นะคะ การตอบแบบแบบเติมคำนั่นเองนะคะ วิธีการอ่ะคลิกค้างแล้วลากเมาส์ออกเหมือนเดิมค่ะ ทำช่องกรอกชื่อนามสกุลนะคะอ่าฟอนต์ขนาด L นะกำลังดีนะคะ แล้วก็จัดชิดซ้ายเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะไม่เก็บคะแนนนะคะ ไม่เก็บคะแนน แล้วก็ duplicate ออกมาค่ะ ขยับนะคะให้เล็กๆนิดนึง เพื่อจะเอาไว้ใช้กรอกระดับชั้นนะตรงนี้ลืมเปลี่ยนนะคะอ่ะระดับชั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปใช้แบบเลือกตอบค่ะ แบบเลือกตอบนะคะ จริงๆแล้ว มันก็มีให้เราเห็นอยู่แล้วนะคะ ที่เมนูด้านซ้ายมือของเรานั่นก็คือ Multiple-choice นั่นเองนะคะ ให้เราคลิกไปที่ Multiple-choice ได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีคำแนะนำบอกเราค่ะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง อย่าลืมเปลี่ยนชื่อใบงานของเรานะคะทุกคน เปลี่ยนเป็น อ่า ใบงานแบบตัวเลือกนะคะ ใบงานแบบตัวเลือกนะคะ แบบ Multiple-choice นะคะ เรียบร้อยนะคะ เราจะทำการสร้าง Multiple-choice ค่ะ ให้เรานะคะทำการนะคะ คลุมนะคะ คลิกนะคะ แล้วก็คลุมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ Multiple-choice ที่หนึ่งนั่นเองนะคะ Multiple-choice ที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองคลิกนะคะไปเรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคำตอบไหนถูกนะคะ ให้ติ๊กถูกที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ อ่า แนนจะทำการ duplicate ออกมานะคะ แล้วก็ duplicate ออกมานะคะ duplicate ออกมาเรื่อยๆนะคะ ขยับนะคะ ขยับให้แบบมันตรงนิดนึง หรือถ้ามันใหญ่ไปนะคะ เราก็ อ่า ย่อกล่องให้เล็กหน่อยนะคะ ย่อกล่องให้เล็กหน่อย ปุ๊บ แบบนี้เลยนะคะ โอเค คลุมนะคะ ให้ครอบคลุมเนาะ ทีนี้นะคะ เราก็จะต้องมาเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ว่าคำตอบข้อนี้ข้อไหนถูกเนาะ อ่า ลิงนะคะ อยู่ตัวเดียวนะคะ เราจะเลือกคำตอบข้อนี้ เราก็เลือกนะคะ ไปที่ checked option นะคะ ก็คือให้คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ให้คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรียบร้อยแล้วข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองนะคะ เราก็วาดเหมือนเดิมค่ะ อ่า วาดเหมือนเดิมนะคะ วาดเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็วาดให้ครบเลยนะคะ วาดให้ครบเลยนะคะ วาดให้ครบนะคะ วาดให้ครบ แล้วเราก็เลือกเหมือนเดิมค่ะว่าคำตอบไหนถูกนะคะ คำตอบนี้ถูกเราก็เลือกเช็คไปเลยนะคะ check point ไปนะคะ สกอร์นะคะ นี่ก็คือหนึ่งคะแนนเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ลากไปเลยนะคะ ลากไป ปุ๊บ ขอลากอย่างรวดเร็วนิดนึงนะคะ ห้าตัวเนาะ ห้าถูกนะคะ เราก็กด check point ที่ห้านะคะ ปุ๊บ ตรงนี้ใครสะดวกที่จะ duplicate ก็ duplicate ได้นะคะทุกคน ไม่ขัดนะคะ สี่นะคะ โอเค เราก็จะเลือก check point นะคะ แค่นี้เองนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราไปดูดีกว่าว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ เราไปดูที่ preview นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ลองดูค่ะ อ่า อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ทุกข้อเนาะ แต่อยู่ที่ว่าสิ่งที่เขาเลือกนั้นจะถูกหรือไม่ถูกนะคะ อันนี้ก็คุมให้ตรงนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ใส่แต่ตัวเลขก็ได้นะ ไม่ต้องใส่กรอบมาก็ได้ นี้เขามีกรอบมาให้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือการดูตัวอย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ายังมีอะไรที่มันไม่ถูกต้องอีกหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรา delete ทิ้งก่อนนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ check point ถูกนะคะ เนี่ยต้องจัดให้มันแบบตรงกันนิดนึงนะคะ มันจะได้สวยนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าให้แนะนำนะ duplicate มานะคะ มันจะตรงกว่าเนาะ วาดเองนะคะ duplicate ก็คือ copy มาจะตรงกว่าวาดเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลอง test ค่ะ ไปที่ save นะคะ นะคะ public เหมือนเดิม เลือกนะคะ ภาษานะคะ วิชานะคะ อันนี้น่าจะเป็นคณิตศาสตร์เนาะ นะคะ การนับเลขนะคะ กด done ไป เดี๋ยวเราจะไป test กันค่ะ ว่าถ้าให้เด็กนักเรียนทำแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ คลิกไปที่ share worksheet with student นะคะ เหมือนเดิมค่ะ send to teacher นะคะ แล้วเราก็เลือกกรุ๊ปนะคะ ที่เราสร้างไว้คะแนนอ่ะให้ สาม คะแนนพอนะคะ แล้วเราก็ generate link ได้เลยนะคะ แล้วก็กดไปที่ copy link ค่ะ อ่า เราไปลอง test กันดูนะคะว่าถูกหรือไม่นะคะ ถูกหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เลือกได้หมดเลยนะ เดี๋ยวจะลองเลือกผิดดู ก็กด finish ค่ะ นะใส่ชื่อ อ้าว ผิดนะคะ คำตอบที่ถูกนะคะ ก็คือข้อนี้นะคะ ข้อนี้นะคะ อันนี้เราตอบผิดหมดเลยนะคะ ได้ศูนย์คะแนนนะคะ พยายามอีกนิดนะคะ น่าสงสารมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วกับใบงานแบบเลือกตอบหรือว่า multiple choice นั่นเองค่ะ สำหรับใบงานหน้าจะเป็นอะไรนะคะ รอติดตามค่ะ ใบงานนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ